สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะก็สู่เกม Minecraft กันนะท่านผู้ชมนะก็ในซีรีส์นี้นะครับผมเราอยู่ในซีรีส์ SkyGrid นั่นเองนะฮะเอาเลยครับผมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า SkyGrid คืออะไรนะครับแต่บางคนก็อาจจะรู้จักกันไปแล้วนะฮะซึ่งผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของ map SkyGrid นี้นะครับจะเป็น map การเอาชีวิตรอดนะฮะในโลกที่มันเป็นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเออเห็นไหมมันจะเป็นบล็อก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 อย่างเงี้ยเออแบบว่าลายหูลายตาหมดเลยนะท่านผู้ชมโอเคอย่างแรกที่ผมจะทำก็คือทำการปรับเป็นตายของไม่ตกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่ผมจำเป็นต้องปรับแบบนี้เพราะว่าถ้าผมไม่ปรับนะจะทำให้เรานั้นนะฮะเสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับในการเล่นนะนะท่านผู้ชมคงไม่อยากเห็นผมเก็บของบ่อยๆหรอกใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละฮะโดยที่เรานะครับมี challenge ก็คือเราจะไปจบเกมให้ได้นั่นเองนะครับใน challenge ของซีรีส์นี้นะ อ่านี่ไงเอาบล็อกไม้ที่เราขุดมาได้ครับเป็นอ่า crafting table ก่อนละกันนะท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนู้นมีกล่องว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีของหรือเปล่ามีของหรือเปล่าเอ่ยมาดูดิมาดูดิ อุ้ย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 ตกโอ้โหท่านผู้ชม อุ้ย มีอ่าเป็นรองเท้านะผมเป็นรองเท้า diamond ใช่ไหมแล้วก็เป็น shovel นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีนะเนี่ยจะว่าไป เอออันนี้เดี๋ยวไว้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเปลืองกระเป๋าเราได้นะท่านผู้ชมโอเคผมใส่รองเท้าไปอุ้ยหนักหนัก <laughs> เออรองเท้าหนักเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะเออที่จริงไม่ใช่หรอกนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะอุ้ยท่านผู้ชมโหตกเฉยปะโถ อะไรกันเลยครับเนี่ย คือเฮ้ยข้างล่างมีกล่องข้างล่างมีกล่องว่ะท่านผู้ชมครับ แบบนะตรงไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยกล่องอะ เอ่ออยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อข้างล่างนู่นใช่ไหมอุ้ยท่านผู้ชมตาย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  ตายเฉยเลยในเมื่อเราปรับเป็นตายของไม่ตกแล้วเราก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับผมสำหรับการหาของนะไม่จำเป็นต้องไปหาของใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมเออพึบแอ ฮึบพึบแอ ไปชืบนี่มีกล่องอุ้ยมีเตียงนอนให้ซะด้วย ไปครับผมเดี๋ยวเราไปตรงจุดที่เราเห็นก่อนเลยนะฮะ ชืบมามามาดิครับมาดิครับจืบอือนั่นแหละ ชืบอืมเกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่นชืบมาถอยหลังถอยหลังอุ้ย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 เกือบตกเกือบตกเฮ้ยมี pickaxe ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยไปแบบใส่ชุดเกราะก่อนนะเออเพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองพื้นที่นะท่านผู้ชมนะ ไปผมไปขุดเพชรกันเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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 เฉยตกเฉยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้อืมเห็น emerald นี่มันน่าล่อหน้าล่อตาจริงๆนะท่านผู้ชมไปขุดไปครับผม อหอมหวานบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบก็เลยทีเดียวเชียวเฮ้ยตรงนู้นมี diamond ว่ะ มี diamond แบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บไป จึ๊บไป ขุดไปเลยครับผม มานี่ดิเอ้ยแป๊บก่อนจะเอากล่องผมขอเอา obsidian ก่อนละกันนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะสร้างประตู Nether ได้ง่ายนั่นเองนะท่านผู้ชมนะไปขุดมา เอ้า อ้าวของเต็ม <laughs> เวรกรรมท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเก็บของไปแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยมืดแล้วเหรอวะเร็วจัดเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะ เออมืดเร็วแบบประจัดนะฮะทีบไปโอเคผมเดี๋ยวเราจะรีตัวเองตายก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะในเมื่อเรารีตัวเองตายเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะนอนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไปเฮ้ยอ้าวนอนก่อนดิเออนอนไปครับผม สำหรับเช้าที่สดใสของวันนี้นะครับโอ้โหผมเห็น skeleton กำลังถูกแผดเผานะฮะเออน้องคงทรมานน่าดูเลยนะเออไปดีมาดีนะเพื่อนนะเราคงช่วยส่งเคราะห์ให้นายไปไวกว่านี้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าเราไม่มีธนู <laughs> โทษทีนะเพื่อนนะเฮ้ยผมรู้แล้วว่า part แรกเราจะทำอะไรกันดีเดี๋ยวผมจะ ทำการสร้างประตู Nether เลยนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะทันได้จุดหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะสร้างไว้ก่อนแล้วกันนะฮะฮึบอ่าไปชึบชึบชึบไป กระโดดไปเฮ้ยผมได้ยินเสียง skeleton หน่อยนะผู้ชมฮะ เฮ้ยไม่ดีฮะไม่ดีฮะแบบนี้เออเดี๋ยวมันสอยเราล่วงนะท่านผู้ชมนะเอ้าแป๊บนะเฮ้ยข้างข้างบนนี่ใช่ อ่า obsidian หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่วะท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ obsidian นะ มาชิปเฮ้ยเฮ้ยเออโดนพอดีเลย <laughs> อะไรมันจะพอดีขนาดนี้วะเนี่ยท่านผู้ชมไปผมขุดไปเฮ้ยไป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 ของเต็มนั่นไงของเต็มจริงๆด้วยฮะถ้าเราขุดมีหวังว่า obsidian จะหล่นอีกแน่เลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะเราต้องเอามารวมกันแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เลยขุดไปเลยครับผม เราเก็บมาได้แล้วนะครับหนึ่งบล็อกนะครับสำหรับ obsidian ที่เราต้องการอ่าตรงนี้มีอีกหนึ่งบล็อกสินะไปครับผมไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลยขุดไปครับผม ในระหว่างที่ผมกำลังหา obsidian อยู่นั้นแน่ผมก็เจอกับกล่องนั่นเองนะ ขอเอา obsidian ตรงนี้ก่อนละกันชีฟมา อ่าผมเจอกล่องอีกแล้วผมเจอกล่องอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมโอ้โห ขวดเลเวลเยอะจัดเลยเอาจริง อันไหนขุดได้ขุดหมดนะบอกเลยว่าจังหวะนี้ที่เรามี ในส่วนของ pickaxe เพชรเนี่ยเราก็จะไม่หวั่นนะบอกเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม มีกางเกงเพชรแล้วก็รองเท้าเพชรนะฮะ ไปผมเดี๋ยวเราจะรีตัวเองก่อนละกันนะครับเพื่อทำให้เราไปเกิดข้างบนแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างของเราต่อนั่นเองนะครับไปกันเลยผมต้องทำการวางสิ่งต่างๆก่อนนะครับ เตียงเอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยไปตรงนี้แล้วกันอ่ะ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่อง craft นะครับผมแล้วก็ทำการเปิดกล่อง craft ไป craft เป็นอ่ากล่องนะครับ อ่า ได้มาเลยครับผม อ่ะขอเป็นกล่องยาวเลยแล้วกันนะฮะ แล้วผมก็ได้กล่องเก็บของแบบยาวๆมาแล้วนะครับอ่า ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเก็บอะไรต่างๆได้แบบชิวๆแล้วนะครับผมแค่นี้บอกเลยว่าโอ้โหช่องว่างเรานี่ก็เหลือตั้งเยอะแล้วนะฮะท่านผู้ชมเออผมว่าจะสร้างประตู Nether สินะมาครับผม อ่าสวยงามครับผมสำหรับประตู portal ของเรานะตอนนี้ก็จะตอนกลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าเราควรที่จะนอนกันก่อนนะครับแล้วตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยไปหาไอ้พวก flint แล้วก็เหล็กแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับไปกันเลย โอเคผมในตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการหา flint กับเหล็กกันนะครับเฮ้ยจุ๊บอืมได้อยู่ขุดมายังไงอุ้ยอย่างนี้ยังได้ gravel อยู่นะเดี๋ยวเราทำการปั๊มเอาก็ได้นะกล่องนี้เราเปิดยังโอเคกล่องนี้เราเปิดแล้ว แล้วก็เหล็กใช่ไหม เหล็กใช่ไหมแป๊บนะฟึบมันก็มีกล่องที่มันมีเหล็กอยู่แหละแต่ว่าขี้เกียจไปหานะเดี๋ยวเราขุดเอาใหม่เลยแล้วกันนะฮะไปครับผม ขุดไปแล้วก็ตรงนี้เป็น gravel ใช่ไหมชึบชึบอืมนั่นแหละขุดมา ชึบ ชึบมาอุ้ยท่านผู้ชมโอ้โหอุ้ยตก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 เวรกรรมเอ้ยตายอีกแล้วท่านผู้ชม ในเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้กันแล้วใช่ไหมก็จะไม่เสียเวลาลงไปแล้วนะฮะอ่าฟึบฟึบฟึบใช่ไหมแล้วก็ต่อไปก็จะทำการ craft เป็นอ่าเตาเผานะครับผมอ่าพอเราได้เตาเผามาใช่ไหมวางไว้ฝั่งขวาของเตียงแล้วก็ทำการเผาเหล็กไปเลยนะครับผมอ่า แล้วเดี๋ยวถ้าเหล็กเผาเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อแกะนะครับไปเผาต่อนั่นเองนะ เออเพื่อให้แบบว่าเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะเดี๋ยวเราทำการขุดหา flint กันเลยนะฮะอ่าจะได้ flint หรือเปล่าเอ่ยโอ้โหยังไม่ได้เลยฮะสามบล็อกเนี่ย ชึบ ชึบชึบอ่าชึบชึบชึบ ยังไม่ได้ flint นะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้พอมันจะมามันก็มาทั้งสองอันเลยนะ เออเป็นอะไรที่งงมากนะฮะจะมาก็มาอะไรวะเนี่ยโอเคผมเราได้ไฟแช็กมาแล้วนะครับผมเออเราก็ทำการจุดไปเลยอ่าก็สำหรับภารกิจใน part แรกของเราก็เสร็จสมบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการสร้างประตู Nether นะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองเข้าไปดูก่อนละกันนะท่านผู้ชมเผื่อมันแบบว่ามีปลายทางที่แบบท้าทายท้าทายนิดนึงนะ เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้โห เป็นแบบนี้กระทั่งใน Nether เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย กลับก่อนกลับก่อน อุ้ยท่านผู้ชม กลับก่อนกลับก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย กลับก่อนกลับก่อน โอ้โห เป็นกระทั่งใน Nether เลยนะท่านผู้ชมนะ เออ ถือว่าเป็นอะไรที่ ยากสมชื่อจริงๆนะฮะ แต่ว่าเราก็จะไม่ท้อถอยนะครับผม บอกเลยว่าผมต้องจบซีรีส์นี้ได้แบบ happy ending ให้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะขยายพื้นที่กันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่งั้นมันจะสั้นจนเกินไปนะสำหรับ part แรกของเรานะ เออผมว่าเราก็ได้ทำอะไรไปหลายๆอย่างเหมือนกันนะสำหรับ part แรกของเราอ่ะ เออเอาจริง โอเคผมเดี๋ยวเราจะหาบล็อกมาทำการขยายพื้นที่นะฮะ ใช้ทั้งบล็อกหินบล็อกเหล็กพวกอะไรพวกนี้ใช้หมดเลยนะ โอ้ตายตายตาย <laughs> ตายจนได้เอ้ยบล็อกหินมีตั้งสิบเจ็ดอันนี่หว่า โอเคต่อยื่นออกมานิดนึงนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านตรงนี้เลยนะฮะ ชีฟชีฟอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ เอิ่ม เฮ้ยตรงตรงนี้ทำเป็นแปลงผักน่าจะโอเคกว่า ใช่ใช่ตรงนี้น่าจะทำเป็นแปลงผักน่าจะโอเคกว่านะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนเลยว่าจะทำเป็นแปลงผักนะฮะอ่าบล็อกดินวางไว้นะครับแล้วก็ ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นการขยายพื้นที่แบบว่าเอาไว้สร้างแบบ สร้างแบบฟาร์มสัตว์เอยอะไรเอยอย่างนี้นะครับผม คราฟบล็อกไม้มาให้ได้เยอะๆหน่อยละกัน แล้วก็ทำการต่อครับผมอ่าเราทำการขยายพื้นที่เลยนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราเผลอไปจุดไฟแช็กนี่ก็คือไหม้ทั้งบ้านเหมือนกัน <laughs> เออไหม้ทั้งบ้านเหมือนกันนะครับเนี่ยจะว่าไปเออไปผมขยายพื้นที่ไปวิม้าโอ้โหน้องม้าน่าสงสารมากเลยเอาจริง เออน้องเกิดมายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะตกตายซะแล้วนะฮะเออ น่าสงสารมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้ part อื่นเดี๋ยวเราจะมาช่วยน้องกันนะก็สำหรับ part นี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะอย่าลืมดูกันด้วยนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อกันใน part หน้านะฮะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โหทำไมต้องต้องก้มขนาดนี้วะเนี่ย